ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้มาคุยกับทางพี่ปรีชามูลเทพนะฮะพี่โกของเราเนี่ยนะครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ฝ่าย ทรัพย์สินนะครับและก็หารายได้นะท่านได้คุยเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับเรื่อง X ยี่สิบ การขยายพันธุ์ต่างๆ ครั้งนี้เนี่ย อี พี นี้ผมขอเจาะรายละเอียดนิดนึงเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มาคุยกับท่านรอบหนึ่งละนะครับคุณพิทยารัตน์นะครับขันธรีนะครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายพัฒนาพันธุ์และ การประสานการพัฒนาอุตสาหกรรม มันสำปะหลังแว็กซี่นะครับอาผมขอเรียก สั้นๆแล้วก็ว่าเป็นทางคุณบีมแล้วกันนะครับหลายท่านอาจจะเฮ้ยคุณเคยอ่ะคุณบีมนะครับคุณบีมเนี่ยตำแหน่งคุณบีมเนี่ยไม่ทราบมีความรับผิดชอบตรงไหนบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะก็ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะพี่ป้อมก็ขออนุญาตเรียกพี่ป้อมแล้วกันนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ในวันนี้นะคะที่บีมได้กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีความรับผิดชอบเพิ่มอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะในเรื่องของการดูแลในส่วนของ งานพัฒนาพันธุ์ของมันสำปะหลังของมูลนิธิสถาบันนะคะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของงานอบรมสื่อสารองค์กรค่ะพี่ป้อม
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีในเรื่องของการประสานงานในการพัฒนาอุตสาหกรรมมันสำปะหลังแว็กซี่หรือที่เราเรียกกันว่าแป้งข้าวเหนียวใช่ไหมคะพี่ป้อมนี่ค่ะ
ครับ ครับ โอ้ทำสามจ็อบเลยเนาะ
สามจ็อบเลย
โอ้แต่เราจะเก็บเงินไว้ที่ไหนเนาะนี่นะครับ
<laughs>
วันนี้นะครับเราจะมาเจาะรายละเอียดถามคุณบีมเกี่ยวกับเรื่องการทำ X ยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
อย่างอื่นเดี๋ยว เพื่อเป็นให้เกียรติ การให้เกียรตินะผู้ให้ความรู้เรานะ แอบถามนิดนึงไม่ทราบ เรียนมาทางด้านนี้หรือเปล่าครับทางด้านเกษตรจบทางด้านไหนมาครับ
ค่ะอย่าอย่าตกใจนะคะ
ครับผม
จริงๆบีมเนี่ยจบ สาขาบัญชีค่ะพี่ป้อม
ครับ
เรียนบัญชีจบจากปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏลพบุรีค่ะแต่ด้วยความที่บีมเองเนี่ยก็เคยได้มาฝึกงานที่นี่ถึงสองครั้งด้วยกันนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสที่ทางสถาบันเนี่ย
ครับ อ๋อ
ได้รับบีมเข้ามาทำงานในส่วนนี้
ครับ
ซึ่งก็ยอมรับเลยว่าณวันนี้ก็ภูมิใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานที่นี่ทั้งเรื่องของการพัฒนาพันธุ์มันสำปะหลัง
ครับ
ในจุดที่เราไม่ได้จบทางงานเกษตรหรือพืชไร่มาโดยตรงแต่ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้มันสำปะหลังเนี่ยยังคงเป็นที่ต้องการของ ทุกภาคส่วนณวันนี้นะคะ
ครับคุณบีมนะไม่ได้จบโดยตรงมานะครับแต่สามารถปลูกมันได้
มันเยอะเลย
เลิศเลอเลยนะครับสองเมตรกว่านะถ้าท่านจำ อี พี ที่แล้วได้นี่ท่วมหัวเลยนะครับอ่าทีนี้ขออนุญาตนะครับ ถามนิดนึงว่า
ค่ะ
การทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ยอีกสักรอบหนึ่งทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ยทำเพื่ออะไร
ค่ะ ก็เท้าความจากเมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ ที่พี่โกได้มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังก่อนเนาะว่า
ครับ
ในเรื่องของการผลิตต้นกล้าแบบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ย
ครับ
ถ้าเราเข้าใจง่ายๆเลยเนี่ย การปลูกท่อนพันธุ์แบบทั่วไปเนี่ย เราก็จะนำท่อนพันธุ์หนึ่งลำเนี่ยมาตัดในความยาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร
ครับ
เอาไปปักท่อนปลูกลงในแปลง แต่ทีนี้ในกระบวนการของ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ย ถ้าเรามองแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ย X ก็คือเหมือนเครื่องหมายคูณ
ครับ
ยี่สิบ ก็คือจำนวนท่อนพันธุ์ที่เราจะสามารถตัดได้ในหนึ่งลำอย่างเช่นท่อนพันธุ์ยาว
ครับ
สอง เมตร
ครับ
เราก็มาตัดในขนาดท่อนสั้นที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เซนติเมตรมันก็จะได้ท่อนพันธุ์เนี่ยประมาณ
ครับ
ยี่สิบ ท่อนสั้นในหนึ่งท่อนพันธุ์หนึ่งลำซึ่งในกระบวนการ
ครับ
เอ็กซ์ ยี่สิบ ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นวิธีเร่งรัดที่จะทำให้เราเนี่ยได้จำนวนท่อนพันธุ์ในเวลาอันสั้นและได้ในปริมาณที่มากกว่าการปลูกแบบปกตินั่นเองค่ะ
มากขึ้น ครับ
ซึ่งวัตถุประสงค์นี้เนี่ย ที่มูลนิธิที่สถาบันเราใช้วิธีนี้ด้วยกันเนี่ยก็เนื่องจากว่า ตอนแรกๆที่เรามีการพัฒนาพันธุ์มันสำปะหลังค่ะพี่ป้อม
ครับ
ทีนี้พอเราพัฒนาพันธุ์มันปลูกทดสอบและคัดเลือกจนมาได้มาหนึ่งสายพันธุ์เนี่ย
ครับ
บางทีหนึ่งสายพันธุ์เราได้มาในปริมาณที่สิบลำ
อืม น้อยมาก
หรือไม่งั้นก็หนึ่งร้อยลำ
ครับ
ซึ่งมันน้อยมากค่ะเพราะฉะนั้นพอเราจะนำไปขยายในกระบวนการต่อไปเนี่ย
ครับ
การปลูกแบบวิธีปกติเนี่ยมันก็จะยิ่งได้ปริมาณที่ค่อนข้างน้อยกว่า ดังนั้นเนี่ยทางมูลนิธิเองรวมถึงทางศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจริญศักดิ์โรจนารีพิเชษฐ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจารณ์วิชุกิจนะคะแล้วก็คณะอาจารย์ต่างๆจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยได้มีการคิดค้นร่วมกันการหาวิธีขยายพันธุ์จนกลายมาเป็นวิธี เอ็กซ์ ยี่สิบ ขึ้นมาค่ะ
ครับ
ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเราเอามาใช้ในการขยายพันธุ์มันสำปะหลังแบบเบื้องขั้นต้นก่อน
ครับ
ให้ได้มีปริมาณที่มากพอที่จะสามารถไปขยายปลูกลงแปลงได้เองค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ ค่ะ
ครับเพราะว่าโรคใบด่างเนี่ยมาเร็วมากนะครับภายในหกปีเนี่ยคือทั่วประเทศเลยนะ
ใช่
หลายหลายน่าจะประมาณสามล้านไร่ได้ทีนี้จะทำยังไงให้โรคใบด่างเนี่ยหายไปจากประเทศไทยเนี่ยก็ต้องเร่งทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนาะพอมีพันธุ์ต้านทานเนี่ยพันธุ์อีที่หนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม เอ็กซ์ ยี่สิบ ทำยังไงให้ ขยายได้เร็วแล้วก็มากจนไล่เจ้าโรคใบด่างเนี่ยออกไปจากแปลงเกษตรกร ให้ได้เร็วและดีที่สุดนะครับก็เป็นที่มาของการทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
แล้วได้ทราบข่าวว่าทางสถาบันเนี่ยได้มีการ ถ่ายทอดด้วยใช่ไหมครับถ่ายทอดการทำ
ค่ะ
เอ็กซ์ ยี่สิบ ด้วย
ต้องเล่าก่อนเลยค่ะพี่ป้อมตั้งแต่ปี
ครับ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ครับ
จริงๆในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มมีการระบาดของโรคใบด่างและ
อืม
ทาง คณะกรรมการมูลนิธิเองเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของการหาวิธี
ครับ
หาแนวทางที่จะป้องกันเพื่อชะลอโรคใบด่างขึ้น
ครับ
ก็เริ่มจากหนึ่งเลยตั้งแต่มีการทดสอบพันธุ์ที่ทนทานกับโรคใบด่าง นั่นก็คือพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบ ห้วยบงหกสิบ แล้วก็ระยองเจ็ดสิบสอง
ครับ
ที่ค่อนข้างที่จะทนกับใบด่าง
ครับ
ทีนี้ในส่วนของมูลนิธิเองเนี่ย
ครับ
เราก็ได้มีการนำพันธุ์ทนทานก็คือเกษตรศาสตร์ห้าสิบเนี่ย
อืม
มาขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้แหละวิธี เอ็กซ์ ยี่สิบ
ครับ
พร้อมกับการนำทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงเกษตรกรทั่วไปเนี่ยเข้ามาอบรมในกระบวนการของการผลิต เอ็กซ์ ยี่สิบ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเอาไปทำต่อ
โอ้ต้องหกสามแล้วใช่ไหมครับนานแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็โอ้โห อบรมไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนได้ค่ะ
ครับอืมครับ
เพื่อที่ว่า ท่านใดที่สนใจเนี่ยอาจจะกลับไปทำเองที่บ้านก็ได้
ครับ
โดยที่นำต้นพันธุ์ที่ทุกคนมีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้วิธีการขยายจำนวนต้นพันธุ์นี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้ต้นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะสะอาดและปราศจากโรคและแมลงอีกด้วยค่ะ
ทีนี้การทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ยยากไหมมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าการทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ยอาจจะเป็นกระบวนการที่ ในมุมเกษตรกรนะคะอาจจะมองว่ามันอาจจะยุ่งขึ้นมานิดนึงซับซ้อนขึ้นมานิดนึงเพราะว่าท่อนพันธุ์เนี่ยมันมีขนาดที่สั้นมากๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้มันเจริญเติบโตแล้วก็มีการชักนำการออกรากที่ดีเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีการใช้วัสดุปลูกเพื่อทำให้ท่อนพันธุ์เนี่ยมีการชักนำการออกรากและมีการอัตรารอดที่สูงขึ้น
ครับ
ซึ่งถ้าเราเล่าเป็น step step เนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างประมาณสาม step ในภาพรวมให้ฟังเนาะ
ครับ
ในเรื่องของหนึ่งการ คัดเลือกต้นพันธุ์ก่อน
ครับ
อย่างที่พี่โกเล่าเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยว่า ต้นพันธุ์ที่ต้องนำมาผลิตเนี่ยจะต้องปราศจากโรคแล้วก็แมลงอันนี้ก็ต้องมีการไปสกรีนตั้งแต่ในแปลงมันเลยแม้กระทั่งว่าต้นที่ถูกสารเคมีอย่างสารเคมีกำจัดวัชพืชเนี่ยก็ไม่ได้ก็จะมีผลในการผลิตด้วยเช่นกัน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะต้องมีการคัดทั้งอายุการปราศจากโรคแล้วก็แมลงซึ่งอายุที่เหมาะสมในการทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ยจะอยู่ที่ แปดถึงสิบสี่ เดือนด้วยกันซึ่งถ้าต้นพันธุ์อายุต่ำกว่านี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
มันอาจจะมีผลต่ออัตราการงอกที่ค่อนข้างต่ำมาด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
อายุที่เหมาะสมก็คือ แปดถึงสิบสี่ เดือนค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำมาตัดด้วยเครื่องตัดท่อนพันธุ์
ครับ
เนื่องจากสเกลที่สถาบันทำเองเนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับหนึ่งล้านถึงสองล้านกล้าด้วยกันเพราะฉะนั้น้
โอ เยอะ
ปริมาณวันหนึ่งเนี่ยเราต้องผลิตให้ได้ สี่ถึงห้าหมื่น ต้นกล้า
ครับ
เราก็ มีการประยุกต์ใช้นะคะเครื่องตัดไฟเบอร์เนี่ยเอามาตัดใน
ครับ
ต้นพันธุ์เนี่ยให้ท่อนพันธุ์เนี่ยมันมีความยาว หกถึงแปด เซนติเมตรด้วยกัน
ครับ
หลังจากนั้นพอเราตัดท่อนพันธุ์ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาแช่สารเคมีป้องกันเชื้อราแล้วก็ป้องกันแมลงในระยะเวลา ห้าถึงสิบ นาทีด้วยกัน
อืม
จากนั้น กระบวนการที่สองก็จะเป็นการเตรียมวัสดุปลูกค่ะ
ครับ
ทีนี้วัสดุปลูกที่ทางสถาบันใช้เนี่ยก็จะมีขุยมะพร้าวแกลบดิบ
ครับ
ฟิลเตอร์เค้กในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ
ครับ
นำมาผสมกันเสร็จแล้วก็บรรจุลงในถาดเพาะชำ
ครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ยเราจะใช้ ถาดเพาะชำที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ต้นกล้าต่อหนึ่งถาดด้วยกันนะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะ ผสมวัสดุปลูกแล้วก็นำมาบรรจุลงในถาดและเราก็จะนำต้นที่เราตัดได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
เอามาปลูกลงในถาดเพาะชำ
ครับ
ซึ่งกระบวนการที่สามคือกระบวนการปลูกแล้วก็อนุบาลเนี่ย อพอเรานำท่อนพันธุ์นะคะมาปลูกลงในถาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการอนุบาลภายในโรงเรือนเพาะชำต่อไปอีกประมาณ
อืม
หนึ่งเดือน
ครับ
ซึ่งในการอนุบาลภายในโรงเรือนเนี่ย เนื่องจากว่าเรามีพื้นที่แล้วก็มี โซนที่เราสามารถผลิตท่อนพันธุ์อย่างได้มาตรฐานนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็น คนทั่วไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงเรียนก็ได้
อ๋อเปิดเปิดก็ได้
เพียงแต่ ถูกต้องค่ะทำข้างนอกก็ได้เราก็จะมีการลดน้ำตามความชื้นแล้วก็ความเหมาะสมของสภาพอากาศ
ครับ
นะคะทีนี้ ประมาณสักสองสัปดาห์เนี่ยท่อนพันธุ์เนี่ยเขาก็จะเริ่ม แตกตาขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีใบขึ้นมา
อืม ครับ
ประมาณสักสี่สัปดาห์เนี่ยก็คือหนึ่งเดือนพอดีเนี่ย
ครับ
ความสูงของ ตัวยอดที่แตกออกจากท่อนพันธุ์เนี่ยก็จะสูงอยู่ในประมาณ
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แล้วก็
อืม
คุณลักษณะของสายพันธุ์ที่เรานำมาผลิตใน X ยี่สิบ ด้วยนะคะ
ครับ
หลังจากที่ครบหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยเราก็จะมีการนำต้นกล้าเนี่ยออกไปปรับสภาพภายนอกโรงเรียนก่อนเพื่อให้เขา
ให้มันตากแดดหน่อยนึง
ใช่เพื่อให้เขาแบบได้รับแสงจริงแสงธรรมชาติจริงก่อนที่
ครับ
จะมีการย้ายลงไปปลูกในแปลงแต่ไอ้ตรงจุดที่ เป็นจุดที่ค่อนข้างที่ต้องระวังก็คือการที่จะย้ายต้นกล้าเนี่ยไปปลูกลงแปลง
ครับ
อาจจะเกิดความเสียหายจากการขนย้ายถ้าหากเราไม่ระวังในเรื่องของยานพาหนะที่เราจะย้ายต้นกล้าไปปลูกลงแปลง
อืมเพราะมันมีรากเนาะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเซนซิทีฟนิดนึง
ใช่ซึ่งวิธีที่จะให้ต้นกล้ารอด
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราต้องรดน้ำ ต้นกล้าเนี่ยให้ชุ่มก่อนที่เราจะย้ายไปปลูกลงแปลง
อ๋อ ครับ
เพื่อการ ดึงตัวต้นกล้าหรือว่าถอนต้นกล้าจากถาดเนี่ยออกจากตัวถาดเพาะชำแล้วก็ไปย้ายปลูกลงแปลงค่ะหลังจากนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีกระบวนการที่ต้องเตรียมแปลง
ครับ
อย่างพิถีพิถันอีกเช่นกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแตกต่างกับการปลูกโดยทั่วไปในเรื่องของการไถพานการยกร่องการเตรียมแปลงเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเหมือนกับการปลูกแบบปกติค่ะคุณป้อม
เหมือนกันไหมครับ อ๋อเหมือนกันนะครับ ครับ
แต่ข้อสำคัญคือต้องมีระบบน้ำหยด
อ๋อ
ค่ะเนื้อประมาณสัก หนึ่งถึงสี่ เดือนแรกเนี่ยเราจำเป็นต้องให้น้ำกับต้นกล้าก่อน ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่ต้องระวังในส่วนนี้
ครับเท่าที่ฟังมาเนี่ยนะครับทางทางคุณบีมให้
ค่ะ
เขาเรียกว่าการทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนาะ มีคัดเลือกท่อนพันธุ์
ค่ะ
คัดเลือกท่อนพันธุ์ก็คือ แปดถึงสิบสี่ แปดถึงสิบสี่ นี่หมายถึงว่าต้อง แปด เดือนอัพนะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าท่านไปเอา หก เจ็ด มาเนี่ย คือมันยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ
<laughs> มันยังเป็นวัยรุ่น
ยังไม่ถึงวัยกลางคนไม่ เออ ถ้าถ้าเกิน สิบสี่ ไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีใช่ไหมครับตัวท่อนพันธุ์มันก็จะฝ่อนะครับ
ถูกค่ะ
ก็ประมาณ
ค่ะใช
แปดถึง่สิบสี่ เดือนท่านก็ดูให้ดีแล้วกันนะดูเหมือนจะยุ่งยากเนาะ
ดูมันจะยุ่งยากค่ะ
เอ่อ และการตัดนะ ถ้าเมื่อกี้ที่ทางคุณบีมได้เรียนว่าต้องใช้ไอ้ตัวใบตัดมันเนี่ย ท่านไม่มีใบไม่เป็นไรก็มีดก็ได้เนาะ
มีก็ได้
ใช้กกกเอาป๊อกป๊อกป๊อกก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ ถ้าท่านไหนชำนาญแล้วเนี่ยก็ชุบชุบชุบ ซึ่งมันจะง่ายมาก มันไม่ได้ทำยากเลยครับ ชื่ออาจจะดูยากเนาะ แต่ถ้าไม่ไม่ได้ยากเลย
ค่ะใช่ค่ะพี่ป้อม
ทีนี้ผู้สนใจจริงๆเนี่ยครับ เท่าที่ทราบมาเนี่ย ทางทางมูลที่สถาบันเนี่ยได้ทำการฝึกอบรมเนาะ ให้การทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ ตั้งแต่พันธุ์ทนทานมาแล้วล่ะแล้วมาต้านทาน
ค่ะ
ถ้าผู้สนใจเนี่ยมาอบรมฝึกเนี่ยทางทางนี้ยินดีไหมครับ หรือว่าจะมีเงื่อนไขอะไรยังไงไหมครับ
จริงๆยินดีต้อนรับหมดเลยหมดเลยค่ะพี่ป้อมค่ะเนี่ยก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะประมาณสักกลางเดือนมกราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีทาง เจ้าหน้าที่ทางบริษัทแล้วก็โรงแป้งนะคะที่ทำโครงการร่วมกับสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยเนี่ยจะเข้ามาอบรมเรื่องการผลิต
ครับ
เอ็กซ์ ยี่สิบ กับเราที่นี่นะคะ
อืม
ซึ่งถ้าท่านใดที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะเราก็จะมีการจัดหลักสูตรทั้งการ บรรยายเรื่องทฤษฎีแล้วก็มีการสาธิตการผลิต เอ็กซ์ ยี่สิบ ตลอดจนพาทุกท่านเนี่ย ไปดูแปลงปลูกที่ได้จากการผลิต เอ็กซ์ ยี่สิบ แล้วไปปลูกลงแปลงว่า
อ๋อ
หน้าตาของ เอ็กซ์ ยี่สิบ ไปลงแปลงแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างด้วยค่ะ
ดูของจริง เอ๊ะ วันนี้เราจะได้ดูของจริงไหมครับเนี่ย
ใช่
หลังจากสัมภาษณ์ ได้ดูใช่ไหมครับ
<laughs> ไปได้นะคะไปได้นะคะ
อ่า โอเคครับ แต่เดี๋ยวขอถามนิดนึงเมื่อกี้เห็นมีแวบๆมามีแจกท่อนพันธุ์ให้ลงแป้ง และให้ความรู้คำ เอ็กซ์ ยี่สิบ กับลงแป้ง
ค่ะ
มันมีความเป็นมายังไงครับ
เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทย
ครับ ครับ
ร่วมกับมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทยนะคะในการที่จะหยุดยั้งหายนะของ มหันตภัยอย่างโรคใบด่างมันสำปะหลังนะคะก็ได้มีการ ตกลงกันในการทำข้อตกลงร่วมมือการขยาย
ครับ
มันสำปะหลังพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างก็คืออิทธิหนึ่ง สอง สามค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เองเนี่ยทางสมาคมก็ได้มีการ ได้พูดคุยกับทางมูลนิธินะคะทั้งในเรื่องของการวางแผนส่งมอบต้นพันธุ์ในจำนวน
อืม
เจ็ดแสนลำ
ครับ
ในปีนี้นะคะในปีนี้
หกแปดนี่ครับ
ใช่ค่ะซึ่งในการ ส่งมอบพันธุ์เนี่ยทางมูลนิธิก็ได้แบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกัน
ครับ
ช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์และอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นในช่วงของเดือนเมษายน
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะมีการส่งมอบต้นพันธุ์เนี่ยเราก็ได้มีการจัดอบรมในเรื่องของการผลิต เอ็กซ์ ยี่สิบ เพื่อที่จะเป็นทางเลือกนะคะให้กับทางบริษัทหรือโรงแป้งเนี่ย
ครับ ครับ
นำต้นพันธุ์ที่ได้จากมูลนิธิไปผลิตเพื่อเพิ่มจำนวนต้นพันธุ์
ครับ อืม
ด้วยค่ะ
ให้เป็นลำถูกไหมครับ
ให้เป็นลำ
แต่เงื่อนไขคือว่าคุณต้องทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ ด้วยนะ หน่อยหนึ่งเนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณรับไปถูกไหมครับ
ก็ยังดีใช่ค่ะ
อ่าให้ไปลองทำดูนะครับ โดยที่ว่าทำไมถึงให้ผ่านโรงแป้ง เพราะว่าโรงแป้งมีศักยภาพ
ถูกต้องค่ะ
นะครับ มีลูกไล่มีฝ่ายส่งเสริมนะครับ ให้ไปลองทำดูนะครับ ก็ผลผลิตเขาเรียกว่าผลตอบรับจะดีไม่ดียังไง เดี๋ยวต้องมาคอยวัดกันอีกทีนะครับ เพราะว่าทาง มูลที่สถาบันเนี่ยเป็นคนให้เสร็จแล้วจะมีฝ่ายเขาเรียกว่า ตรวจสอบทานเนาะ
ค่ะอืม
ว่า feedback เป็นยังไงบ้าง ปลูกแล้วดีไม่ดีตายอย่างไรประเมินผลนะนะจะมีหน่วยประเมินผลตามไปนะครับ ทีนี้ความยากง่ายเนี่ยหลังจากที่ ได้แจกจ่ายไปแล้วนะครับ ทางคุณบีมเนี่ยได้จ่ายรอบๆเนี่ยผลตอบรับดีไหมครับ เกษตรกรที่รับพันธุ์ต้านทานในที่หนึ่ง สอง สามไป เอาใกล้ๆเลยครับ รอบๆศูนย์ห้วยบงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับดีไหมครับ
ก็ ที่เรากระจายต้นพันธุ์ให้กับ
ครับ
ทางเกษตรกรที่อยู่ใน ยี่สิบห้า หมู่บ้านในตำบลห้วยบงนะคะ
ครับครับ
เราแจกในรูปลักษณะของต้นกล้า X ยี่สิบ ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งก็มีผู้ที่สนใจเนี่ยประมาณเกือบ สองร้อย คนได้ค่ะพี่ป้อมคะ
โอ้ ครับ
ที่มาลงชื่อแล้วก็เราก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของต้นกล้า X ยี่สิบ ให้เกษตรกรเนี่ยลองไปปลูกดู จาก feedback ที่เราติดตามมาเนี่ยก็ตอบรับตอบโจทย์ในเรื่องของการเอา X ยี่สิบ ไปปลูกแล้วก็ในเรื่องของพันธุ์มันที่เขาพึงพอใจเนี่ยประมาณสัก
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะใน feedback ที่กลับมาใช่ค่ะก็เกษตรกรเป็นนักวิจัยเหมือนพี่โกบอกเลยเขาบอกเลยว่าพันธุ์นี้ดีอย่างนี้เขาชอบพันธุ์นี้มากแล้วเขาก็วางแผนเลยว่า
โอ้ ก็ถือว่าดีนะครับ
สมมติอย่างอีกที่หนึ่งเขาบอกเขาชอบมากผลผลิตดีเนี่ยส่วนหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะทำเป็นแปลงแม่พันธุ์ไว้ค่ะแล้วอีกที่เหลือเนี่ยเขาก็จะขุดเก็บเกี่ยวดูผลผลิตแล้วเขาก็จะนำอีก
อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแปลงแม่พันธุ์เขาเนี่ยมาทำการเร่งขยายต่อในการปลูกแบบ
ครับ
เขาบอกวิธีปักท่อนสั้นด้วยซ้ำค่ะ
โอ้ยอันนี้เราไม่ได้บอกเขาเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
เกษตรกรทำเองเลยนะครับเนี่ยแสดงว่าเขาก็เริ่มพัฒนาตัวเองเนาะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าผลตอบรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเอา X ยี่สิบ ถึงแม้จะรับ X ยี่สิบ ไปขยาย
ค่ะ
ก็มี feedback ที่ดีนะครับ
มี feedback ที่ดีถูกค่ะ
ครับ ซึ่งเรียนไว้ตั้งแต่ อี พี แรกนะครับ ที่ผมสัมภาษณ์พี่โกไว้เนี่ย เราทำ X ยี่สิบ เพื่อต้องการหวยบนดิน คือท่อนพันธุ์
ค่ะ
ส่วนไอ้หวยใต้ดินน่ะหัวมันเนี่ยคือผลพลอยได้นะครับ
เป็นไปได้ใช่
อย่าลืมนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นอกจากทำกิจกรรมให้โรงแป้ง แล้วก็มาอบรมเนี่ยสมาชิกโรงแป้งเสร็จแล้วเนี่ยทางมูลที่สถาบันเนี่ยได้มีการอบรมให้ทั่วไปไหมครับ
ด้วยความที่ภารกิจของมูลนิธิเราเนี่ยอาอาจจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นในเรื่องของหนึ่งการพัฒนาพันธุ์มันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่างพันธุ์ใหม่
ครับ ครับ
กับอันที่สองคือการเร่งขยายพันธุ์ให้มีปริมาณที่มากพอเพื่อที่จะไปสู่กระบวนการที่สามคือการกระจายพันธุ์มันพันธุ์ดี
ครับ
ให้กับ ภาครัฐ
อืม
เอกชนแล้วก็เกษตรกรเพราะฉะนั้นในเรื่องของการอบรมในส่วนนี้ค่ะก็ อาจจะมีหัวข้อที่เราสามารถที่จะให้ความรู้ได้ในเรื่องของภารกิจหรืองานที่เรากำลังทำอยู่ณปัจจุบันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกับเราเข้ามาเพื่อที่จะขอมาอบรมกับเราที่นี่ได้ค่ะ
ทางนี้มีการแจกจ่ายท่อนพันธุ์ด้วยไหมครับอย่างพันธุ์ต้านทาน
ค่ะ
ครับมีการให้แล้วก็ให้ยืมอย่างไรไหมครับหรือว่า ให้ให้เลยหรือว่าให้ยืมหรือเงื่อนไขยังไงบ้างครับ
เอ่อ ค่ะ อย่างในเรื่องของพันธุ์ต้านทานที่เราเพิ่งกระจายให้กับเกษตรกร ยี่สิบห้า หมู่บ้านในตำบลห้วยบงไปเนี่ย จริงๆเงื่อนไขของเราเนี่ยด้วยความที่มันไปในลักษณะของต้นกล้า X ยี่สิบ
อืม
เราเลยขอแค่ว่าหนึ่งเกษตรกรที่รับของเราไปเนี่ยขอให้มีระบบน้ำรองรับที่แปลง
ครับ
สอง เราก็หวังว่าเกษตรกรเนี่ยจะทำเหมือนที่มูลนิธิทำคือกระจายพันธุ์ดีให้กับพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงโดยที่ไม่ได้คิดมูลค่าเพิ่ม
อืม ครับ
เพื่อที่ว่ามูลนิธิเองก็แจกจ่ายต้นพันธุ์โดยที่ไม่ได้คิดเงินแต่อย่างใดเราก็หวังว่าเกษตรกรเนี่ยจะนำพันธุ์ดีเนี่ยให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ใกล้เคียงโดยที่ไม่ได้คิดมูลค่าเหมือนเราด้วยเช่นกัน
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เรากลัวอย่างหนึ่งนะที่ที่ลงแป้งเนี่ยวันนั้นเราคุยกันรอบหนึ่งแล้ว รับมาเนี่ยกลัวจะเอาไปขายเนี่ยแหละถึงได้ต้องมี่ฝ่ายติดตามนะเพราะว่าเท่าที่ทราบในตลาดเนี่ยลำหนึ่งอ่ะห้าบาทนะครับ
ค่ะใช หนูเห็นเขาขายเป็นแบบส่งเคอรี่กันถึงหน้าบ้านเลยค่ะพี่ป้อมคะ
เนี่ยนะครับต้องอันตรายนะครับก็ขอร้องนิดนึงช่วงนี้ช่วงขยายพันธุ์เพราะว่าเราเจอโรคใบด่างต้องรีบขยายก่อนฮะให้ถีบให้ใบด่างมันออกไปให้หมดก่อนแล้วทีนี้ก็จะเล่นแร่แปรธาตุยังไงก็แล้วแต่บุญแต่กรรม
น่ากลัวมาก
<laughs> นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้สรุปภาพรวมเนี่ย มูลนิธิสถาบันเนี่ยได้ทำการแจกท่อนพันธุ์เนาะรอบๆยี่สิบห้าตำบลแถวๆนี้แล้วก็ได้มีการฝึกอบรมด้วยนะครับแล้วผู้ใดสนใจนะฮะเกษตรกรท่านใด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เกษตรตำบลไหนเนี่ยหมู่บ้านไหนเนี่ยสนใจขอให้รวบรวมมานะสมาชิก สนใจเนี่ยมาติดต่อได้เลยนะครับมาติดต่อทางพี่โกหรือทางคุณบีมได้หมดนะครับเราจะขึ้นไว้ให้นะครับเบอร์ของมูลนิธิสถาบันนะครับติดต่อได้เลยนะครับเนี่ยยิ่งบอกชื่อไปแล้วเนี่ย โทรตามได้เลยนะครับ <laughs> รับไม่รับไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
ถ้ายุ่งก็ไม่รับเนาะ <laughs> ครับอยากจะฝากอะไรไหมครับสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่มีความรู้เรื่อง X ยี่สิบ หรือต้องการขยายพันธุ์หรือต้องการพันธุ์ต้านทานเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ
หนึ่งใจเรายังต้องหนักแน่นก่อน
ครับ
เพราะว่า ตัวบีมเองเนี่ยก็ไม่ได้ปลูกมันเหมือนเกษตรกรที่ปลูกโดยทั่วไป แต่เราก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของภาพรวมของประเทศไทยเรานะคะ ว่า กลัววันหนึ่งมันจะสลายหายไป ในเรื่องนี้เนี่ยก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหนักแน่นในจุดนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทางภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยร่วมมือกันแบบนี้ไปตลอดเพื่อที่จะยังให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยยังได้มีอาชีพที่หนักแน่นและก็มั่นคงในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวทีนี้ในส่วนของเรื่องการผลิต X ยี่สิบ เนี่ย บีมองว่าก็อยากให้เป็นทางเลือกที่คนที่สนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะลองทำเนี่ยก็ลองเปิดใจแล้วมาลองเรียนรู้กับเราหรือมาฝึกอบรมไม่งั้นก็โทรเข้ามาหาก็ได้ค่ะมีคน ยินดีให้ข้อมูลแล้วก็คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยอยากให้มองเป็นทางเลือกคนที่สนใจจริงๆนะคะ ก็เกษตรกรก็เป็นเหมือนนักวิชาการอย่างที่พี่โกว่าเลยค่ะ อยู่ที่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีใจที่หนักแน่นแล้วก็ยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ก็คือตัวอีที่หนึ่ง สอง สามพันต้านทานเนี่ย ผลผลิตเขาได้ดีมากนะครับ บางที่เนี่ยต้องหกตันสิบตันแล้วแต่ดินแล้วแต่การจัดการของของท่านนะ ผมก็เรียนไว้ที่นี่เลยว่า ตอนนี้ราคามันมันตกต่ำมากวิธีการแก้ต้องเพิ่มผลผลิตอย่างเดียวเลยเนี่ยเพิ่มผลผลิตนี่แหละท่านเอาพันธุ์ต้านทานไปเนี่ยท่านไม่ต้องไปฟังที่ไหนเลยครับเพราะว่าของเราอ่ะไม่ได้ ขายท่อนพันธุ์นะ ตัวนี้เราให้ความรู้อย่างเดียวนะครับเราไม่ได้ขายท่อนพันธุ์เราไม่ได้ขายยานะครับเราทำเพื่อเกษตรกรจริงๆนะครับแล้วบอกของจริงทั้งนั้นนะครับท่านให้ตระหนักเลยว่า พันธุ์ต่างๆที่อยู่ในตลาดเนี่ยถ้าจะเป็นพันธุ์ต้านทานมันต้องอีที่หนึ่ง สอง สามแล้วมาจากมูลนิธิสถาบัน พัฒนามันสำปะหลังห้วยบงเท่านั้นนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์จริงๆนะครับทำเพื่อเกษตรกรจริงๆนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณบีมนะครับ
ค่ะ
คุณพิทยารัตน์นะขันธรีนะครับท่านเป็นคน ช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆเลยนะครับโทรมาได้นะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับคุณบีมหรือไม่ก็ถ้าคุณไม่เจอคุณบีมก็พี่โกก็ได้นะครับท่านไหนก็ได้นะครับท่านโทรมาที่สถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทยห้วยบงท่านก็จะได้ความ อนุเคราะห์แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับในการพัฒนามันสำปะหลังของท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณบีมครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ